ดเย้ เรามาเล่นกันเลย
เกมนี้ก็คือมีอยู่ว่า ถ้าเรามี ดาบน้อยๆ ถ้าใครแทงไม่รู้แล้วไข่ระเบิด แสดงว่าคนนั้นน่ะแพ้ ทุกคนคิดว่าใครจะแพ้ คอมเมนต์บอกนะ
เดี๋ยวต้องชนะแน่นอน
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย เราจะสลับกันคนละครั้ง อันนี้คือไข่ของเรา
เราจะเริ่มก่อน
แม่จะให้น้องไอเดียก่อน
เอาเอา เฮ้ยรอด
อันนี้นะ อันนี้
ต่อไปตามแม่
ฮะ เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นน้องไอเดีย
เอ้ย
ลองคิดนะ นี่ของแม่ แม่เอาอันนี้ละกัน
อืม
เฮ้ย กอดอีกแล้ว
เป็น ใกล้ๆตรงกลาง
นี่ เออ มันเข้าใกล้มาทุกทีแล้วนะทุกคน ทุกคนว่าใครจะแพ้คะ อันนี้ก็จะเป็นตามแม่แล้วนะ แม่เอาต่อจากน้องไอเดียเลยแล้วกัน เฮ้ย ออด
เออดับเด้ง ทำเป็นไหนดีเอาต่อเอาข้างล่างดีกว่า เฮ้ยรอด
แล้วพี่มันจะไม่รอดล่ะ อันนี้แม่เอารู้นี้ เฮ้ย
เอ้ย
รอด
เอาโอ้ย ดังหัว
แม่ว่าไอเดียต้องโดนแน่เลยนี่
หนูเอาใกล้ๆแม่ดีกว่าเอาตรงนี้
แม่หมุนหาลูกก่อน อืม อืม รูไหนนะ แม่เอารูนี้
ข้างบนใกล้หมดแล้วนะ เอ้
เฮ้ย
ย
รอด
เอารู้นี่
ไอเดียแพ้ แม่ชนะ
โอ้ โอ้มันหลุดแผงเลย
ไข่ระเบิดแล้วทุกคน เห็นไหม นี่ น้องไอเดียก็แพ้แม่อีกแล้ว
เออเออเอออยากเล่นอีกเลย รอบที่สอง
ไข่ระเบิด
รอบที่สองอ้าวดาบจิ๋ว มาให้แม่เริ่มก่อนแม่ชนะ
เดี๋ยวรอบที่สองแม่จะเริ่มก่อนละกัน
ตกใจหมดเลย
แม่เอารูนี้ละกัน
โอ้รอด
นี่ แพ้แม่อีกตามเคยแหละ รอบนี้ทุกคนคิดว่าใครจะแพ้ แม่เอารูนี้ ร้อย
เออ
รูไหนเนาะ รูนี้
เอาต่อจากแม่คือรูนี่ ทำไมมันเสียบไม่เข้าอ๋อแล้วนะ
เอารูไหนนะ เอารูนี้หรือว่ารูนี้ดีอ่ะเอาเว้นเว้นเว้นรูนึงแล้วกัน
เอารูนี้นะทุกคน
ไอเดียต้องแพ้แน่เลย
นั่นนี่โอ
อื้ ม แม่เว้นรูนึง
เล่นอีกแล้วอ่ะ เอาฝั่งนี้ เฮ้ยข้างบนใกล้หมดแล้วนะเหลือสองช่อง
ไหนอ่ะอุ้ยคุณ มันเหลือช่องนี้กับช่องนี้อ่ะ งั้นแม่ขอเอาช่องนี้แล้วกันคิดว่าใครโดน
แม่ หนูหนูเปลี่ยนไปข้างล่างนะ เฮ้ยลุด
อืม อืมนั้นแม่เอาไข่ให้หมดก่อนละกัน
โอ้
อืม
เดี๋ยวนะยัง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 มันแค่รูเฉยๆแล้วนะ
อ๋อมันแค่รู
ดูเข้าไปดีๆ
นี่โอ้โอ้ไข่แม่ต้องร่วง เดี๋ยวก่อนนะ แมวรูนี้
รอเลย
รอบนี้แม่แพ้อีกแล้ว โอ้ย โอ้
แค่
ย สรุปแล้วเราสองคนก็เสมอกันนะทุกคน
อันนี้คือตาสุดท้ายตา
ทักทายค่ะทุกคน
ตารอบชิง
นี่เรามารอบชิงนะ
อันนี้น้อยเดี๋ยวเริ่มก่อน
รอบสุดท้ายละ
ตลกอ่ะ
เราต้องเสียบไปข้างบนนี้ อ่าอ่าอันนี้ให้น้องไอเดียเริ่มก่อน
เนี่ยเอาเป็นตัวนี้
รอบสุดท้ายนะ
เฮ้ยรอด
แม่ก็จะเอาต่อจากน้องไอเดียนี่แหละ รอดทุกคน
รอด
รอด
เว้นหนึ่งช่องดีกว่า
แม่ไม่เว้น เอ๊ะนั่นแม่เว้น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 
สรุปโดน
รอ
เอาตรงนี้แล้วกัน
สนุกนะทุกคนลองซื้อมาเล่นดูนะ
อุ้ยรอด
กิจกรรมยามว่าง อืมแม่แม่เอาต่อจากน้อง
ทำไม
Idea ก็ได้ <laughs> ก็รอดอยู่อีก
เฮ้ยมันเหลืออยู่ มัน เอาแบบเว้นดีกว่า
หวาย <laughs> เอารูไหนดีรูนี้รูนี้เอารูนี้ละกัน
เอ้ย แม่จะไปปิดฝาทำไม
ไข่แตกอีกแล้วสรุปแล้วแม่แพ้สามรอบแม่แพ้น้องเล
อะไรแม่แพ้หนูสองรอบไม่ใช่เหรอ
ย <laughs> ทุกคนลองซื้อมาเล่นกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสนุกนะ
บ๊ายบา ย